สวัสดีคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้นะครับแน่นอนเป็นเรื่องราวที่ไปเกิดขึ้นที่ระยองนะครับที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง มีน้องคนหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นน้องผู้ชายแต่ใจน้องเป็นหญิงนะฮะคือไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับลักษณะไปเคาะประตูห้องน้ำนะฮะปรากฏว่ามีหญิงคนหนึ่งเปิดประตูออกมาแล้วตบเขาเลยพอตบเสร็จเนี่ยก็มีการต่อสู้ยื้อยุดกันสุดท้ายแล้วมีกลุ่มพรรคพวกของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะฮะเข้ามาแล้วล็อกคอน้องลากออกไปข้างนอกแล้วไปรุมกระทืบ7-1นะครับวันนี้เขาต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมนะฮะวันนี้มาพูดคุยกับเราครับวันนี้นะฮะพูดคุยกับทางคุณเจมส์อภิเชษฐ์นะฮะเป็นผู้บาดเจ็บมีคุณจุรีพรหรือคุณพลอยเป็นพี่สาวมีคุณโรสนะฮะเป็นผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็มีทนายเกิดผลแก้วเกิดครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เกิดผลเราไม่เจอกันนานมากเลยนะ
นานมากเลยครับ
เรื่องนี้ดูเรื่องราวแล้วใช่ไหมฮะ
ดูแล้วครับ
อย่างนี้มันถือว่าเกินไปไหม7-1แล้วมีการเตะเข้าหน้าอย่างนี้เข้าข่ายพยายามฆ่าไหม
จากภาพคลิปที่ดูนะครับก็ถือว่ารุนแรงนะครับรุนแรงเกินกว่าเหตุเยอะเลยครับ
อืม
ซึ่ง เอาตามกฎหมายนะน้องเจมส์ยังไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะครับ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นการจงใจเข้าห้องน้ำหรือเข้าห้องน้ำผิด
อืม
หรือไปยืนเคาะก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความผิดตามกฎหมาย
ครับผม
ไม่มีกฎหมายบอกว่าชายหญิงเข้าห้องน้ำผิดก็ต้องมีโทษนะครับดังนั้น
ครับ
ต่อให้เป็นการกระทำอะไรก็แล้วแต่คุณก็แค่จับตัวมาสอบถาม
อืม
แต่การที่คุณใช้กำลังบังคับทำร้ายตบตีแล้วคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปทำร้ายเนี่ยไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรด้วยซ้ำ
อืม โอเคเอางี้เดี๋ยวให้ดูคลิปก่อน
ครับ
นะจะได้เห็นภาพพร้อมๆกันว่าคลิปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นนะ มีอะไรครับ คือเสื้อสีขาวนั่นคือคุณเจมส์
ครับผม
นะฮะคือคุณเจมส์นะฮะ ก็พาไปแบบนั้นมีคนล็อกคอคุณไปนะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บไปหน้ารถสีเหลืองคันหนึ่งแล้วมีผู้หญิงคู่กรณีใส่เสื้อสีส้มตบคุณก่อนนะ เนี่ยนะฮะแล้วดูดิฮะ ต่อยเตะ ต่อย ตบแล้วก็มีผู้หญิงเสื้อสีส้มๆนั่นนะมาตบนะฮะมากระชากหัวแล้วเดี๋ยวจะมีการเหวี่ยงลงกับพื้นนี่เหวี่ยงกระชากหัวน้องลงกับพื้นนะฮะ หลังจากนั้นก็เนี่ยแหละครับ มึนๆเดินงงนะ เดินงงในดงเท้านะฮะอันนี้ คือเรียกว่าหนักเลยล่ะ นี่นะฮะมีคนนี้เสื้อลายต่อยนี่ร่วงลงไปแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับ อ้าวโอเคครับ ตามหลักของกสทช.แล้วอาจจะมีการลูปได้แค่2ครั้งนะสำหรับภาพนี้ที่ผมบอกทีมงานไว้ก่อนนะฮะเราจะลูปไม่เยอะนะครับคือวนไม่เยอะนะครับภาพนี้โอเคก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับน้องเจมส์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาการน้องหนักถึงขั้นไหน
ก็หมอเอ็กซเรย์แล้วบอกอาจจะมีเลือดออกในสมองหมอเลยบอกให้นอนโรงพยาบาลดูอาการ
ครับตอนนี้ดีขึ้นไหมยังปวดหัวอยู่ยังมึนอยู่ไหม
ก็ยังปวดหัวยังเวียนหัวเวลาลุกเวลานอนอยู่ฮะ
โอเคพอจะเล่าเหตุการณ์ได้ไหม
ได้ครับ
เหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเหตุไปเกิดขึ้นวันที่7พฤศจิกายนตอนตี 3นะ
ครับผม
ไปเที่ยวกับใคร
กับเพื่อนฮะ
กี่คน
4 คน
4คนมีน้อง
มีผมแล้วก็มีโรส
โรสนะอ๋อน้องชื่อโรสนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อฮะ
แล้วก็ ช่วงนั้นก็ ผมไปตามหาเพื่อน ค่ะไปตามหาเพื่อนในห้องน้ำหญิง นึกว่าเพื่อนเข้าห้องน้ำหญิงปกติอะเพื่อนเข้าห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำเป็นห้องน้ำแยกป่ะฮะหรือเป็นรวม
เป็นแยกชายหญิงแต่ว่าอยู่โซนเดียวกันค่ะ
หมายความว่าไงฮะ
ก็คือ เป็นโซนเข้าห้องน้ำหญิงใช่ไหมคะ
ฮะ
อ่าอันนี้
เอ๊ะน้องพูดคะคะคือน้องพูดคะขาแสดงว่าน้องขอโทษนะ น้องไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ชายแท้
คือน้องเป็นผู้ชายแต่ว่า
ใจเป็นหญิง
ใจเป็นหญิง
ค่ะ
ชอบผู้ชายหรือ
ชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิงนะ
ค่ะ
อ่ะโอเคจะได้เคลียร์ปัญหาตรงนี้ก่อนนะฮะหลังจากนั้นตัวน้องเนี่ยคือเข้าไปคือโซนเนี่ยมันเป็นโซนเดียวกัน
ใช่เป็นโซนห้องน้ำเดียวกันค่ะ
หมายถึงชายกับหญิงอยู่ในที่เดียวกันหรือไง
ใช่ก็ สมมติอันนี้เราเป็นทางเข้าไปใช่ไหมคะ
น้องวาดให้พี่ดูเลยอ่ะขออนุญาตนะผู้ชมครับจะได้เห็นกันชัดๆว่า
อ่ะ ก็คืออันนี้จะเป็นโซนของผับ
ยังไง
อ่ะ
เอาห้องน้ำเลย
เอาห้องน้ำตรงเป็นมันจะเป็นทางนี้แล้วจะเป็นห้องน้ำหญิงแล้วก็จะเป็นห้องน้ำชายอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ
ก็คือติดกัน
ติดกันค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมฮะผมให้ดูนิดนึงน้องเขาวาดมาอันนี้เป็นห้องน้ำชาย
อันนั้นห้องน้ำหญิง
อ๋อห้องน้ำหญิงนี่ห้องน้ำชาย
ค่ะ
อยู่ติดกันเลย
ใช่ค่ะ
ต้องเดินเข้าไปข้างในอีกไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อ๋อมันเป็นห้องน้ำติดกันเลย
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วก็คือเป็นทางเดินเข้าไปคุณผู้ชมครับแล้วห้องน้ำชายน้ำหญิงติดกันอย่างนี้ไม่ได้ว่าบางคนอาจจะต้องเข้าไปในห้องน้ำบางที่ต้องเข้าไปข้างในแล้วถึงจะไปแยกไม่ใช่ อันนี้เป็นห้องน้ำติดกันอย่างนี้เลย ยังไงต่อ
แล้วผมก็ไปเคาะประตู ผมเคาะประตูผมเคาะสองห้องผมเคาะแบบปักปักปักอย่างนี้เพราะเราเมาด้วย ใช่ค่ะเราเมา
เคาะยังไง
ก็เราก็เมาแล้วได้ยินเสียงดนตรีแล้วก็เราก็เมาแล้วก็เคาะปัก
เคลิ้ม
ใช่
ก็เต้น
ไม่เชิงว่าเต้นแบบเคาะเคาะนี่แหละครับแต่แบบ
เคาะคือหันหลัง
เคาะแบบเป็นจังหวะใช่
ให้กับประตูห้องน้ำหันหลังอย่างนี้แล้วน้องก็เต้นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนทำยังไงนะ
ครับอย่างนี้ค่ะคือมันเป็นสองห้องแล้วเราก็แบบเคาะเคาะเคาะอย่างนี้
เอาก็เต้นเต้นอย่างนี้ก็อย่างนี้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 ไปปึ๊บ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  เสร็จยังไง
แล้วก็ผู้หญิงเสื้อส้มเขาก็ออกมาเขาตบหน้าเรา
ออกมาจากห้องน้ำหญิงแล้วตบหน้าเลยเหรอ
ใช่ซึ่งไม่ได้ถามว่าตบทำไมตบเพื่ออะไรเขาไม่ถาม
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วเราก็คือเราเมาด้วยแหละแล้วเราหน้าเราก็ชา หน้าพอหน้าเราชาเสร็จ เหมือนแล้วเราก็แบบว่าพยายามมองหน้าเขาว่าเขาเป็นใคร เออแล้วเขาเป็นใครแล้วพอสักพักหนึ่งเหมือนเขาจะเข้ามาตบเรา เราก็เลยดึงผมเขาลงเพื่อแบบว่าให้เขาหยุดการกระทำนั้นเกือบให้ดึงหยุดแล้วกดลงอย่างนี้เขาก็ดึงผมลงเหมือนกัน
ใช้สองมือจิกหัวเขาอย่างนี้ฮะ
ใช่ดึงลง
ดึงแล้วกดลงอย่างนี้
ใช่
คือดึงให้มันต่ำกว่าเราอย่างนี้
ใช่แล้วแต่เขาก็ดึงเราเหมือนกัน
ต่างคนต่างจิกหัว
ใช่
ยังไงต่อ
แล้วก็เยอะกันไปเยอะกันมาแล้วก็รู้สึกว่าจะมีผู้ชายมาแยกผู้ชายน่าจะเป็นกาดหรืออะไรสักอย่าง
เป็นการ์ดของผับ
น่าจะเป็นกาด
ยังไงอีก
มาแยกผมออกไปข้างนอกแล้วมันไปชุลมุนอยู่ หน้าห้องน้ำผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็คือหน้าห้องน้ำถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วข้างในเราโดนอะไรอีกไหม หลังจากที่โดนจิกหัวแล้วมีใครมาทำอะไรอีกไหมเนี่ยข้างในผับ
ไม่แน่ใจว่าโดนหรือเปล่า
คือตอนนั้นมันเบลอไปแล้ว
มันเบลอใช่มันเบลอไปแล้ว อ่ะ
เสร็จปุ๊บตัดภาพก็มีการล็อกคอน้องเนี่ยเดินออกมาข้างนอก
ใช่ ล็อกคอ
อันนี้ผมขออนุญาตนะฮะลองเปิดภาพอีกนะเดี๋ยวอธิบายตามภาพนะครับ ผมขออนุญาตอันนี้จำเป็นที่ต้องอธิบายตามภาพนี้คือแจ้งไว้ก่อนโอเค นี่นะฮะ
ใช่
ช้าๆเราหยุดไว้ได้ไหม เนี่ยนะฮะคือคู่กรณีคือเสื้อสีชมพูคนนี้ ถูกไหมฮะสีส้มๆเนี่ยนะเขาเดินตามออกมาแล้วคนที่กอดคอน้องคือเสื้อสีน้ำเงินคนนั้น
ครับ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
น้องคือเสื้อสีขาวนู่นนะ
ใช่ค่ะ
เคยเจอหน้าเจอตารู้จักอะไรกันมาก่อนไหม
ไม่เคยเจอเลยนะ
ตอนที่เขาล็อกคอมาเขาพูดอะไรกับเราไหม
ไม่พูดอะไรเลย แต่ออกไปข้างนอกเขาบอกทำผู้หญิงทำไม
ทำผู้หญิงทำไม
ใช่ตอนที่อยู่หน้ารถตอนที่เขาผลักเขาทำผู้หญิงทำไมแล้วเขาก็แล้วก็มาโดนหมัดแรกเลย
เปิดไปฮะ หลังจากนั้นเดินไปเนี่ยระหว่างนี้เขาไม่พูดอะไรเลยคือล็อกอย่างเดียว
ใช่
ดูไหมฮะ ไปตรงนั้นเขาพูดแล้วว่ามึงทำผู้หญิงทำไม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็
เสร็จแล้วก็ต่อยเลย
ใช่หมัดแรกซึ่งไม่รู้เป็นของใครหมัดแรกก็คือเราโดนหมัดแรกเราก็คือสติเราก็จะไม่อยู่แล้วค่ะ
หลังจากนั้น
ก็ ชุลมุนตูลุมบอลแล้วก็ผมก็ หายไปสติก็
สติหายไปเลย
ใช่
โอเคไปต่อไปนะฮะเนี่ยนะครับก็คือต่อยแบบนี้ นะฮะ อันนี้ขออนุญาตเปิดนะเพื่อให้ทนายได้เห็นภาพไปด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเดี๋ยวเรื่องของการลงโทษหรือว่าเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยการทำแบบนี้มันไปเข้าข่ายไหนนี้เปิดเพื่อเป็นการประกอบนะฮะ เนี่ยนะฮะแล้วก็โดนชมพูมาอีกนะชมพูก็ตบกระชากหัวน้องคว่ำลงมารู้ตัวไหมตอนนั้นพอสไปก่อนนะฮะ
ใช่ครับ อ่ะตอนนั้นรู้ว่า เรายังมีสตินิดหน่อยรู้พอพยุงตัวขึ้นมาได้ ก็มีเพื่อนเนี่ยช่วยพยุง
ตอนนั้นโรสออกมาจากไหนลูก
มาจากห้องน้ำ ก็คือเขา ก็คือเข้าไปเห็นตอนที่เขาตบหน้าเจมส์แล้วแต่ไม่ได้ช่วยเพราะว่า
ตกใจ
ตกใจ <laughs> ก็เลยคราวนี้ก็มีการ์ดเข้ามาปุ๊บเขาก็เหมือนว่าเยื่อกันอยู่หน้าห้องน้ำเหมือนดึงกันออกมาเยื่ออยู่หน้าห้องน้ำเยื่อกันได้สักพักแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาลากเจมออกไปแต่หนูจะไปเอากุญแจรถ
คนที่ลากก็คือคนเสื้อน้ำเงินเมื่อกี้เหรอลูก
คือมันเหมือนเป็นการ์ดช่วยกันลากออกไป
ออกเป็นกาดลากออกไป
ใช่แต่เหมือนแบบว่าเสื้อน้ำเงินเขาจะมาลากไปทีหลังอีกทีหนึ่งใช่เหมือนการ์ดเขาจะเข้ามาช่วยนั่นแหละใช่
อ่าฮะ ครับ
แล้วทีนี้หนูก็เลยวิ่งไปเอากุญแจรถเพื่อที่จะแบบ
จะพาเขากลับแล้ว
จะพาเขากลับคิดว่ามันจบแล้วแต่พอออกไปคือเจมส์โดนอีกรอบหนึ่งใช่
ก็เดินตามออกไปก็จะไปเห็นน้องเมื่อกี้นี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอภาพนิดนึงนะฮะ คือก็จะเป็นภาพตัวน้องที่เมื่อกี้เดินออกไปที่ต่อเนื่องเลยนะเชิญเลยฮะ
หนูจะใส่วิกสีเทาอะค่ะ
เนี่ยนะครับ ใส่วิกสีเทานะที่ใส่กางเกงยีนนะเสื้อ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สีดำๆนั่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงที่เขียนผู้บาดเจ็บนั่นคือล้มลงไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเสื้อลายๆนี่ เป็นแฟนของเสื้อสีส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เสื้อลายนี่นะใส่หมวกนะฮะเป็นแฟนกับเสื้อสีส้ม แล้วก็มีการ เตะน้องแล้วก็ต่อย
น่าจะเสยคางใช่
เตะปลายคางเหรอ
ใช่ค่ะมันมีรอยถลอกอยู่ตรงคางมีเจ็บด้วย
มีรอยถลอกตรงคาง โอเค หลังจากนั้นใครพาไปหาหมอ
เพื่อน
อ๋อหนูพากลับบ้านก่อนเพราะว่าหนูไม่มีสติขับรถไม่ได้ก็คือไม่มีสติแล้วก็คือต้องเอาเจมส์กลับไปบ้านใช่ก็กลับไปบ้านก็ไปนั่งหน้าบ้าน
อืม
ก็เพื่อนก็ตามมาทีหลังก็เอาขึ้นรถใหญ่ไปที่โรงพยาบาลใช่พอไปที่โรงพยาบาลก็รอสักพักหนึ่งก็เหมือนมีคนตามมาเป็นคนของใครไม่รู้ใช่เป็นสองคนเหมือนพยายามเข้าไปในห้องฉุกเฉินแต่เข้าไปไม่ได้
อืม อืม เขาพยายามตามไปในห้องฉุกเฉิน
ใช่
ใช่
เพื่ออะไรอ่ะ
อันนี้หนูไม่ทราบอะค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันล่ะค่ะ
มีอยู่ในกลุ่มนั้นไหม
ไม่ค่ะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น
แต่ว่ามีคนกันไม่ให้เข้าไปหรือไงฮะ
คือมันเข้าไปไม่ได้ค่ะมันเป็นเหมือนเป็น
ห้องฉุกเฉิน
มันเป็นห้องฉุกเฉินที่เขาไม่
ระบบล็อก
ใช่
ให้เข้าไปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะมันเป็น
ใช่ค่ะ
แล้วเรายืนยันเหรอว่าเขาจะมาหาเจมส์
ระบบล็อก ใช่ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเขาจะมาหาเจมส์
เพราะเขาบอกว่าไอ้คนนั้นอยู่ข้างในใช่ไหมทำน้องกูใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้
อ๋อไอ้คนนั้นอยู่ข้างในใช่ไหมทำน้องกูใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ตอนนั้นเราได้มีการอธิบายให้เขาฟังไหม ว่าเราขอโทษ เราจะไปเคาะเรียกเพื่อนหรืออะไรเงี้ยคือหรือไม่มีโอกาสแล้ว
ไม่มีโอกาสเลยค่ะ
มันมีโอกาสพูดอยู่แล้วตอนนั้นจะไปพูดยังไงถูกไหมคือโดนปักปักแล้วก็ลากไปเลยแล้วก็ทำเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนลากไปเราพูดไหมตอนที่เขาพูดกับเราว่าพี่หนูไม่เกี่ยวนะหนูแค่จะไปมีไหม
ไม่
ไม่มีเลย
เขาล็อกคอแน่นอยู่นะคะพี่
เขาล็อกคอแน่นเลย
แน่นอยู่นะคะ
หลังจากนั้นเกิดเรื่องปุ๊บพี่สาวเองเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความ
เป็นเพื่อนของพี่สาว
เป็นเพื่อนของพี่สาวนะโพสต์ว่ายังไงเรื่องนี้
ค่ะ
ไม่ยอม
ค่ะ
เขาบอกฝั่งนู้นเป็นผู้มีอิทธิพลแล้ว
เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นเด็กที่
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อของคนบุคคลนะฮะอ่ะเขาเป็นเด็กของใครเป็นเด็กของอะไรเด็ก
ค่ะ ค่ะ เขาว่าเขาเส้นใหญ่
เส้นใหญ่
ประมาณว่ากูเด็กนี่นี่นี่นะ
กูเด็กของคนนี้คนนี้คนนี้นะ
ค่ะ
แล้วไงอีก
เขาบอกไปแจ้งเลยเขาไม่กลัว
ให้ไปแจ้งความเลยไม่กลัว
ค่ะ
อืม เป็นไปได้ไหมโอเคผมกลับไปไล่เรียงนิดนึงเป็นไปได้ไหมว่าตอนนั้นเขาคิดว่าเราเองเนี่ยเป็นผู้ชาย แล้วก็เลยไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้เจตนาหรือเปล่าหรือไง
อันนี้ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดเราเป็นผู้ชายหรือเปล่าค่ะ
แต่ทางนู้นเขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าเราเนี่ย ชอบผู้ชาย เพราะเขาเห็นเรามีหนวด
แต่เราก็แต่งหน้าไปอยู่นะครับพี่
แต่งหน้าไปอยู่นะคะพี่
ใช่แล้วก็บล็อกตาสีส้มไปอยู่นะ
ทาตาสีส้มแต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ รองพื้นก็หนาอยู่นะครับพี่
รองพื้นด้วย
ใช่ค่ะ
ถึงหนูจะมีหนวดแต่หนูก็รองพื้น
รองพื้นค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเห็นเนี่ยเขาต้องรู้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ผู้ชายแท้คงไม่ใส่สั้นขนาดนั้นพี่
พี่กางเกงหนูสั้นแบบ
เป็นพี่หนุ่มใส่สั้นไหมคะ
อุ้ยไม่เอาสิ
ใช่ค่ะ
อายไง แต่น้องใส่เลยนะ
ค่ะ
ก็สั้น
น้องใส่สั้นค่ะ
สั้นมากเลยนะครับพี่
เสมอหู
เกือบค่ะ
เกือบเสมอหู
ใช่ค่ะ
ก็ใส่คือต้องรู้อยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะมาอ้างว่าไม่รู้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
หลังจากนั้นเนี่ยเขาไปมอบตัวใช่ไหม
เขาไปมอบตัวตอนไหนหนูก็ไม่ทราบหนูมาดูข่าวตอนเช้ากับแม่
เพราะว่ายังไง
เขาไปมอบตัวตอน คุณตำรวจโทรมาบอกว่าเขาไปมอบตัวตอนตี 3ค่ะ
ครับในคืนเดียวกันเลยใช่ไหม
ในคืนเดียวกันเขาไปกัน4 คน
ครับ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อฮะ
แล้วก็ คุณตำรวจโทรมาถามว่าทราบหรือยังทางคู่กรณีโทรมาบอกหรือยังว่ามามอบตัวแล้ว ก็บอกว่าไม่ทราบค่ะเพิ่งทราบกันในข่าวเมื่อเช้าดูข่าวเมื่อเช้านี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ก็ยังไม่เคยคุยกับคู่กรณีเลยสักครั้ง
ไม่เคยคุยเลยนะ
ค่ะ
เรามีเสียงคู่กรณีไหมครับ ลองฟังดูนะฮะ
ขอโทษ
ขอโทษเลย
ขอโทษไปถึง ผู้บาดเจ็บผมก็ขอไปเข้าห้องน้ำเขามาเคาะเปิดประตูออกไปเจอหน้าเขาแล้วก็ตกใจว่าทำไมมาเคาะทำไมอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ขึงขังไม่พอใจเราที่เรา ด่าว่าเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วมือข้างนั้นหนูก็ไปก็คือเหมือนโดนเขาแหละเขา เข้ามาต่อยหนู มีพี่ผู้ชายอ่ะเขาเข้ามาช่วยหนู
ได้ยินเสียงครับพี่แบบเหมือนได้เห็นกาดวิ่งเข้าไปห้องน้ำนะผมก็ลุกวิ่งตามไปดูคนวิ่งมาบอกว่ามันต่อยเมียผมในห้องน้ำ เขาต่อยกันในห้องน้ำผมก็เลยโมโหผมก็เลยต่อยเข้าไป ก็ยอมรับว่าเดี๋ยวชดใช้ก็คือว่าแล้วแต่เขาครับ
ก็แสดงความรับผิดชอบทุกอย่างอะค่ะ
อันนี้เคยเห็นหรือยัง
เคยแล้วค่ะ
เขาบอกว่าออกมาเนี่ยคือ เขาก็ด่าเราก่อนจริงไหมหรือเขาไม่ได้ด่าหรือเขาตบเลย
เขาไม่ได้ด่าเขาออกมาแล้วเขาตบเลย
เขาตบเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
ใช่ค่ะ ไม่พูดอะไรเลย ตบเสร็จเขาถึงจะด่า
เอาตบเสร็จแล้วค่อยด่า
ใช่ค่ะ
แต่เราเนี่ยจิกแล้ว
เรายังไม่จิก
อ๋อยังไม่จิกจนเขาด่า
จนเขา
เขาด่าเขา
คือเขาออกมาเขาตบเสร็จเขาด่าเสร็จแล้วเหมือนเขาจะเข้ามาอีกรอบเราก็เลยดึงหัวเขาไว้
อ่ะโอเคแต่ที่แน่ๆนะครับมันมีประเด็นอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นนะฮะล่าสุดเลยเนี่ยก็คือว่า มีคนไปเยี่ยมคุณใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไง
เป็นเจ้าของร้านกับพี่ของผู้
เขาบอกว่าเป็นพี่ของบุ๋มบิ๋ม
ใช่ค่ะ
เป็นพี่สาวของบุ๋มบิ๋ม
เป็นสาวของผม
บุ๋มบิ๋มก็คือน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือน้องผู้หญิงที่ตบ
ใช่ค่ะ
เป็นพี่ชาย หรือพี่สาวที่ไป
เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาวนะ
ค่ะ
แล้วก็ มีเจ้าของร้าน
มีเจ้าของร้านแล้วก็มีตำรวจ2 คนแล้วก็มี เพื่อนเขาไปอีกผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ไปกับพี่สาวเขานะ
เขาว่ายังไงบ้างพี่เล่าได้เลยฮะไม่ต้องกังวลใจ
เขาบอกว่าเป็นตัวแทนเขาบอกว่าเป็นตัวแทนของน้องสาว มาเพื่อที่เอากระเช้ามา เพื่อที่จะมาขอโทษ
อืม
แทนน้องสาวแล้วก็มี เงินใส่ซองมาจำนวนหนึ่ง
เขาบอกเป็นสินน้ำใจ
เขาบอกว่าเป็นสินน้ำใจไม่ได้เกี่ยวกับคดีอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
ค่ะ
เอาไหม
เขาแสดงมันน้ำใจหนูบอกหนูกับแม่ปฏิเสธตอนนั้นหนูอยู่กับแม่2 คนหนูขอปฏิเสธไว้ก่อนเลยแต่ว่าเขาก็เอามาใส่มือน้องที่นอนอยู่บนเตียงอยู่เขามายัดใส่มือแล้วเขาก็ถ่ายรูปไป
อืม
แล
มีไหม้
วเขาก็ถ่ายรูป
อืม
เขาเอาโทรศัพท์ของเขาถ่ายรูปแล้วเขาก็วางไว้ข้างข้างข้างตัวน้อง แต่เราไม่รับพอเขากลับไป
อืม
แล้วมีคุณพยาบาลมาบอกให้น้องออกจากโรงพยาบาลได้เลย ก็เลย เงินอันนั้นกับกระเช้าหนูก็เลยนั่งวินมอไซค์เอาไปคืนที่โรงพัก
อืม
ลงบันทึกประจำวันไว้
อืมก็คือเอาเงินไปคืนด้วยซองไปด้วย
ค่ะด้วย มีเจ้าของร้านให้มา แต่ว่าเจ้าของร้านไม่ได้ใส่ซอง
เจ้าของร้านบอกว่ายังไงบ้าง
เจ้าของร้านบอก ให้น้อง แล้วก็พี่ ถ้ามีนักข่าวมาถามหรือว่าใครถาม
อืม
ให้บอกเรื่องเวลาให้ช่วยบอกเรื่องเวลาหน่อยได้ไหม จาก ตี 3:30 เป็นเวลา 5:40 น.
ว่าเหตุการณ์ไปเกิดขึ้นตอน5 ทุ่ม
ใช่ค่ะ
ทั้งที่มันเกิดขึ้นตี 3กว่า
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาอ้างว่าพ่อร้านพี่เขาก็ซิปมาว่า
อืม
พ่อร้านพี่ ยังไม่ได้ใบอนุญาตเลย ถ้าน้องบอกไปเวลา ตี 3:30 ร้านพี่อาจจะถูกสั่งปิด ประมาณนี้ค่ะ
นี่คือที่มาที่ไปอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วทางเจ้าของร้านกับทางฝั่งของคนที่ทำร้ายน้องเขารู้จักกันไหม
เขารู้จักกันนะ
แล้วเอารู้จักกันด้วยแล้วกาดเกิดไม่ได้ห้ามเหรอ
ค่ะ กาดไม่ได้ห้ามเลย
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับพี่นิดนึงนะครับและเดี๋ยวจะลองพยายามติดต่อหาทางคุณบุ๋มบิ๋มด้วยนะครับซึ่งเป็นคู่กรณีกับคุณนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับทางบุ๋มบิ๋มนะฮะบุ๋มบิ๋มก็คือเป็นคู่กรณีแล้วก็เป็นคนที่ใส่เสื้อสีส้มๆเมื่อกี้แล้วตบคุณ
ครับผม
นะฮะตอนนี้อยู่ในสายสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะพี่
บุ๋มบิ๋มคือน้องผู้หญิงที่ ใส่เสื้อสีส้มนะ
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์มันคือเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปตบเขาฮะเขาบอกว่าเขาไปเคาะห้องน้ำแล้วอยู่ดีคุณเปิดประตูคุณตบเขาเลยเนี่ยคือยังไงฮะ
หนูเข้าห้องน้ำอยู่อะพี่แล้วเขาเคาะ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 
อ่า
เคาะรอบแรกหนูก็คิดว่าคงไม่มีอะไรอะคงแบบมีคนเมามาเคาะอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ก็คือ เคาะจนสองรอบสามรอบเงี้ยเคาะจนแบบประตูมันขยับหนูก็เลยเปิดประตูออกมาถามว่าทำไมต้องเคาะเคาะทำไมอะไรเงี้ยหนูก็พูดแบบ
อ่า
หยาบอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะคือมึงเคาะทำไมอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้เขาก็แบบดูดบุหรี่อยู่เขาก็ทิ้งบุหรี่ตรงอ่างล้างหน้าอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
แต่ทีนี้เขาก็ขึงขังอะไรหนูก็แบบเหมือนว่าจะทำไมอะไรเงี้ย ก็คือยังไม่ทันได้แน่นมือคือมือหนูอะไปตบหน้าเขา
มือเราไปก่อนแล้ว
ก็คือ ใช่ค่ะก็คือเหมือนเขาจะใส่เราเราก็คือไปใส่เราแต่ว่ามือหนูอะตบหน้าเขาก่อน
อ่า
เนี่ยเขาก็ต่อยมาทางหลังหูหนูแล้วก็จิกผมหนู
อ่า
ค่ะ
ตอนนั้นเรารู้มาว่าเขาไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่รู้ค่ะพี่
ก็คิดว่าเขาเป็นแมนเนี่ยแหละ
หนูไม่ได้รู้จักแล้วจากตัวหรือว่าไม่ได้เคยเที่ยวกับเขาไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำค่ะ
อ่ะโอเคทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะคือกลุ่มแฟนของคุณแฟนคุณชื่อคุณเหมถูกไหม
ค่ะ
ก็คือลากเขาออกไปแล้วก็ไปรุมกระทืบเขา7-1ถูกไหมฮะ
ตอนแรกเขายังไม่รู้เลยพี่ก็คือมีคนมาห้ามก่อนก็คือหนูอยู่ข้างล่างตรงเกือบถึงขาเขาแล้วอะ
อืม
ก็คือก็มีคนเข้ามาห้ามอะไรเงี้ยแล้วก็แฟนหนูก็ยังอยู่ที่โต๊ะอยู่ พอเขาเหมือนเขาออกไปได้ประมาณ จะออกผับอะแฟนก็เลยวิ่งออกมาประมาณว่ามีคนโวยวายว่ามีผู้ชายเข้าห้องน้ำก็คือมันต่อยผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อยู่ในห้องน้ำเลยเขาก็วิ่งตามไปก็คือเขาก็อารมณ์ร้อนคือเขาก็ยังไม่ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ ก็เป็นอย่างตามเหตุการณ์นั้นเลยค่ะพี่
อืมณตอนนี้เนี่ย ทางเหมแล้วก็ทางคุณบุ๋มบิ๋มเอง รู้สึกยังไง อยากจะบอกอะไรกับเขาไหมหรือยังไงหรือเห็นก็บอกว่าทางฝั่งคุณเองก็มีการโทรไปข่มขู่ว่าอย่าไปให้ข่าวนะถ้าให้ข่าวเดี๋ยว
ก็ ไม่มีเลยค่ะพี่หนูยังไม่เคยคุยกับเขายังไม่เคยอะไรเลย
มีไหม
เพราะหนูไม่กล้าคุยกับเขาเพราะว่าวันนั้นน่ะหนูติดต่อไปทางผับว่าให้ผับมาติดต่อเขาให้หน่อยว่าหนูว่าจะรับผิดชอบอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ค่ะก็คือวันนั้นหนูก็จะขึ้นไปแต่ทีเนี้ยแฟนก็คือเหมือนพี่สาวเขาเนี้ยแบบเออยังไม่อยากเจอเราหนูก็เข้าใจหนูก็ไม่ได้ขึ้นไปค่ะแต่หนูก็อยู่ที่จอดรถเลยค่ะ
อ่าฮะ แต่ว่าทางนี้เขาบอกเป็นอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่าทางบุ๋มบิ๋มเองเนี่ยทางแฟนบุ๋มบิ๋มเนี่ยนะเหมือนกับไปประกาศทั่วเลยว่าให้ไปแจ้งความเลยกูไม่กลัวหรอกเพราะกูเป็นเด็กของ1 2 3 4งี้
ไม่มีเลยค่ะพี่เอาพยานเอาเบอร์ที่โทรไปอะไรมาเช็คได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะมีไหมพี่มีโพลไหม
ว่าทางหนู
มีค่ะ ไปโทรไป โทรไปทางเพื่อนหนูด้วยค่ะ
อ่า
ว่าเรื่องต่อว่าเพื่อนหนูเรื่องที่เพื่อนหนูเอาคลิปอันนั้นไปโพสต์
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าให้ไปแจ้งความเลยบอกไม่กลัว
พี่เอาเบอร์ไปเช็คได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นใครที่โทรไปรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
มีเบอร์อยู่ไหม
เบอร์เยอะมากค่ะเบอร์แปลกเยอะมากเลย
แต่เก็บไว้หมด แล้วเบอร์ที่เขาโทรไปอันนั้นน่ะที่โทรไปขู่เนี่ยมีไหม
จำไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันมีหลายเบอร์ค่ะในเครื่องค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะแล้วไงต่อครับบิ่มตอนนี้คือเห็นเอาเงินไปให้ด้วยใช่ไหม
ก็คือเราอยากแสดงความรับผิดชอบพี่ก็คือแบบเป็นเบื้องต้นก็คือเรื่องคดีก็คือเป็นเรื่องคดีไปแต่ว่าหนูว่าหนูรู้สึกผิดไงหนูก็เลยแบบจะไปเยี่ยมเขาอะไรเงี้ย หนูอยากขอโทษเขาตั้งแต่วันนั้นแล้ววันที่หนูจะเข้าไปเยี่ยมค่ะก็คือ
อืม
เขาไม่อยากเจอหนูก็เลยให้พี่สาวหนูขึ้นไปอะค่ะ
อืม อืม ณวันนี้คือเราไปรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ใช่ชายไม่ใช่ชายเขาชอบผู้ชายอ่ะ
ก็คือ วันที่ตอนที่มีเรื่องอะค่ะจะมีคนตะโกนบอกพี่มันไม่ใช่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะแล้วพวกแฟนหนูเขาก็หยุดเขาบอกเอา ใช่เหรอไม่ใช่ผู้ชายเหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ทางนี้เขารู้สึกว่าอ่ะรู้สึกยังไงฟังแล้วอย่างนี้ เขาบอกเป็นไปไม่ได้เขาบอกต้องรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาใส่กางเกงสั้นเขาแต่งน่งแต่งหน้าอะไรไปหมดเลยนะ
พี่พี่ หนูพูดจริงๆหนูไม่รู้กันจริงๆดูเขาแบบคือถ้าเป็นพวกกระเทยของเพื่อนหนูอ่ะมันจะออกแบบ ออกแต๋วออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นผมถามแบบนี้ สมมุติถ้าเกิดเราพูดอีกมุมหนึ่งนะ ต่อให้เขาไม่ใช่ ผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงนะเอาเขาเป็นผู้ชายแมนๆเลยเนี่ย แล้วเขาคนเดียวเนี่ยกับกลุ่มแฟนคุณอีก7 คนเนี่ยมันสมควรไปรุมกระทืบเขาไหมล่ะ
ไม่สมควรพี่ก็คือตอนนั้นมันเป็นอารมณ์ ที่แบบว่า หนูก็เจ็บด้วยก็คือเราไม่รู้เหตุผลด้วยที่เขาเข้าไป
เมาไหม เมาไหม
หนูอะเหรอคะหนูไม่ได้เมาหนูเพิ่งเข้าไปเองพี่
แล้วพวกกลุ่มแฟนคุณอ่ะ
แฟนหนูว่าน่าจะเมาเพราะว่าเขาไปเที่ยวกันก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ
แล้วเขาลือกันว่ากลุ่มของคุณเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลนะฮะก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องที่คุณเป็นเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์ใช่ไหมที่ถูกทางนายกน้อยก็ถอยชนใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
คนเดียวกันนะฮะแล้วก็ตอนนั้นแฟนคุณก็ไปรุมกระทืบนายกน้อยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้คนก็เลยลือกันว่าคุณเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพล
ไม่ใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็คือหนูให้ตรวจสอบได้เลยว่าทางหนูมีคนไหนที่โทรไปอะไรยังไงให้เช็คเบอร์ได้เลยว่าเกี่ยวกับพวกหนูไหมอะไรเงี้ยหนูไม่เคยโทรไม่เคยคุยกับเขาเลยเพราะว่าหนูว่าให้พี่หนูว่าก็คือวันนั้นก็คือติดต่อให้ทางติดต่อผับว่าเขารู้จักกับทางผู้บาดเจ็บไหมให้ติดต่อว่าเราจะเข้าไปเยี่ยมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับมีสังคมก็ถามอีกอันหนึ่งก็ถามว่าทำไมเวลาแฟนคุณเนี่ยไปมีเรื่องอ่ะกับทางฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะกับทางเจมส์เนี่ยนะกับอีกฝั่งหนึ่งนายกน้อยเหมือนกันมักจะต้องเอาพวกไปรุมกระทืบเขาทำไมต่อยตัวตัวไม่ได้
มันเป็นเหตุการณ์ตอนนั้นก็ทางที่ นายกก็คือมันเป็นต่างที่อะพี่
เดี๋ยวโทษนะเพลภาพตอนนายกสิ นี่ตอนภาพตอนนายกนะนี่ตอนนี้ผมเปิดภาพตอนนายกอยู่ที่มีภาพกล้องวงจรปิดเขาส่งกันมาเนี่ยนะฮะก็คือเป็นกลุ่มแฟนคุณเนี่ยแหละคุณเหมเนี่ยนะ ไปกระทืบนายกน้อยเขาที่ถอยรถชนคุณอ่ะ เนี่ยนะฮะต่อยเขาวิ่งหนีนะเสื้อน้ำเงินน้ำเงินนะ
ค่ะ
โอเคตัดกลับมาเป็นภาพของทางเจมส์สิ นะฮะอันนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งนี่ของเจมส์นะคนละคนนะที่ถูกกระทืบแต่ถ้าสังเกตได้จะต้องมีกลุ่มคนเนี่ยไปไล่กระทืบเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรคือมันเป็นการ เหตุเฉพาะหน้าเหรอหรือว่าอะไรหรือเขาต้องเป็นแบบนี้
หนูก็ไม่ทราบมันด้วยอารมณ์ด้วยอะพี่มัน
เรื่องนี้สุดท้ายจะบอกเขายังไงฮะเชิญเลยเดี๋ยวเวลาจะหมดละ
ก็ขอโทษค่ะพี่ขอโทษจริงๆขอโทษจากใจคือหนูไม่ได้ตั้งใจแล้วหนูไม่มีการข่มขู่อะไรทั้งนั้นหนูเข้าใจว่าหนูผิดอันเนี้ย
ครับ
ก็อยากขอโทษสังคมด้วยคือมันเป็นเรื่องที่แบบติดต่อกันมันก็เลยกลายเป็นแบบหนูก็คือเหมือนคนมองไปในแง่ที่มันไม่ดีแล้วอ่ะพี่
ทัวร์ลงตอนนี้
ลงค่ะก็ทำอะไรไม่ได้เลยพี่
โอเคคือขอโทษแต่เรื่องของข้อกฎหมายเดี๋ยวว่ากันทีนี้เขาไม่ยอมนะถูกไหมฮะเพราะว่าเขาบอกเขาเลือดคั่งในสมองนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ คุณนะครับเวลาจะหมด
ค่ะ
ครับ
จริงๆพี่เราไม่ได้คุยกันเลยสรุปเรื่องนี้คือยังไง
ตามเหตุการณ์มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า มันมีการทำร้ายร่างกายกันรุมทำร้ายร่างกาย
อืม
ซึ่งเอาตามกฎหมายแล้วเจมเข้าห้องน้ำไม่ว่าเจมจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือเป็นกระเทย เข้าห้องน้ำผิดหรือจงใจเข้าห้องน้ำมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ
อืม อืม
มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายและยิ่งปรากฏชัดว่าเจมไม่ได้ไปทำอนาจารแอบมองแอบส่องยิ่งน้องบุ๋มบิ๋มบอกชัดเจนว่ารู้ว่าเคาะก็แปลว่าเขาจงใจเคาะแต่
อืม
ไม่ได้มีการทำผิดกฎหมาย
อืม
การที่เขามาทำร้ายร่างกายเขาก่อนเขาก็มีสิทธิ์ป้องกันตัว
ครับ
นะครับรวมทั้งกลุ่ม สามีหรือแฟนของคุณบุ๋มบิ๋มเนี่ยเข้ามาทำร้ายเนี่ย
ครับ
มันเกินกว่าเหตุแน่นอนครับ
อืม
ถ้าแพทย์รับรองว่าจำเป็นต้องรักษาตัวเกินกว่า 20 วัน หรือประกอบกรณียกิจได้ ไม่ได้เกินกว่า 20 วันใช้ชีวิตได้เป็นปกติไม่เหมือนเดิม 20 วันขึ้นไปก็เป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
แต่อันนี้เขางงอยู่เหมือนกันว่าเขาเนี่ยเลือดคั่งในสมองแต่สุดท้ายแล้วหมอให้กลับบ้านมาเลย
ใช่ครับ
เหมือนกับไม่ให้เขานอนโรงพยาบาลก็เลยทำให้เขาเนี่ยบางทีจะเอาเรื่องเอกสาร เกี่ยวกับใบรับรองแพทย์เนี่ยไปยื่นกับทางศาลว่าเขาต้องเจ็บหนักเนี่ยกลายเป็นไม่เจ็บไม่หนักละ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นส่วนของแพทย์รับรองว่าต้องรักษาตัวเกินกว่า 20 วัน
อืม
กฎหมายใช้คำว่าหรือประกอบกรณียกิจ ไม่ได้เกินกว่า 20 วันคือใช้ชีวิตเป็นปกติไม่ได้เกินกว่า 20 วัน ก็ถือว่าบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
แต่อย่างนี้ดูเข้าเขาละ20 กว่าวันอยู่แล้วเนี่ย
เอาถ้าเราแบบใช้ชีวิตได้ยังมึนหัวยังกินข้าวไม่ได้เหมือนเดิมนะ ยังไปไหนมาไหนใช้ชีวิตได้ไม่อย่างลำบากไม่เหมือนเดิมเกิน 20 วัน ก็ถือว่าเป็นบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกัน
เรื่องนี้ยืนยันไม่มีการยอมความ
ไม่มีค่ะ
เขาส่งเงินมาให้อะไรก็ไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
กลัวไหมตอนนี้ที่เขาบอกเขาเป็นผู้มีอิทธิพล
กลัวค่ะพี่ ยังกลัวอยู่
อ่าฮะแล้วเราจะเอายังไงต่อไปตอนนี้ แจ้งความเรียบร้อย
แจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ทางตำรวจว่ายังไงบ้าง
ทางตำรวจก็รอรวบรวมเอกสาร ดำเนินคดี
ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณกังวลใจว่าเขาจะไปรู้จักกับตำรวจด้วยเหรอ
กังวลอยู่เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าวันที่ว่าเขาไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลก็มีตำรวจไปด้วย2 นาย ค่ะ
คุณก็เลยกังวลใจว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เขาไปอ่ะเขายืนคุยกันเขาเรียกตัวแทนกันว่ากูมึงกูมึงดูเหมือนเขาสนิทกันมากค่ะพี่
คุยกับตำรวจกูมึงกูมึง
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราเป็นแค่คนธรรมดาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วหนูไม่มีเส้นไม่มีสายไม่รู้จักใครเลยในจังหวัดระยองเพราะหนูเป็นเด็กต่างจังหวัด
อ่ะโอเคก็วันนี้มาเรียกร้องความเป็นธรรม
ครับ
เรื่องนี้พี่จะเข้าไปช่วยดูหน่อยได้ไหม
ก็ถ้าคือเรายังไปปักปำเขาไม่ได้นะตำรวจที่มาด้วยกันอาจจะเป็นแค่พรรคพวกกันมันก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ว่าพนักงานสอบสวนจะให้ความเป็นธรรมหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าพนักงานสอบสวนไม่ได้ความเป็นธรรมก็แต่งตั้งทนายฟ้องเองได้ครับ
หรือจะติดต่อมาก็ได้
ครับ
นะฮะอ้าวโอเคนะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้นะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หายเร็วๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ดีครับ
ครับ